สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปี 6 ทุกคนนะครับวันนี้ ครูมี ตัวอย่างข้อสอบนะครับ การติวข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนา และวัฒนธรรมนะครับ สอบมีประมาณ 20 ข้อนะครับ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว 18 ข้อ แล้วก็ตอบคำถามมา2ข้อนะครับ นักเรียนครับ ข้อสอบ วิชาประวัติศาสตร์ของป.6 นั้น นะครับสอบทางออนไลน์นะครับ Google Form นะครับ ตัวอย่างข้อสอบก็มีข้อใดไม่ใช่วิธีการหาความรู้ทางประวัติศาสตร์นักเรียนเลือกมา ตามข้อ 3-4 ข้อที่นักเรียนกำลังเห็นนี้นะครับ หรือใครอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทาง ประวัติศาสตร์ใครล่ะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับมี 3-4 ข้อ ขั้นตอนการสืบค้นประวัติศาสตร์นักเรียนได้ไปความรู้จากครูไปแล้วนะครับผู้ได้แจกไปแล้ว หรือข้อ 3 นักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์ในปัจจุบันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่เพราะเหตุใด นะครับ เลือกมานะครับตามที่นักเรียนกำลังมองเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นนะครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับข้อสอบข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ ของการศึกษาประวัติศาสตร์กขคง นะครับ ถ้านักเรียนได้ข้อมูลมาจาก หลายแหล่งนักเรียนควรทำอย่างไรกับข้อมูลเหล่านั้น ควรทำยังไงครับสรุปข้อมูลทั้งหมดไหมหรือเลือกมาเพียงข้อเดียว นะครับ หรือข้อต่อไปข้อ 6 อนุสาวรีย์ วีรชนชาวบ้านบางระจันที่จังหวัดสิงห์บุรีนั้นเป็นหลักฐานที่ใช้แสดงถึงเรื่องใดนะครับกขคงเลือกมา ตามนี้ตามที่นักเรียนเห็นนะครับกำลังมองเห็น หรือ 7ถ้าต้องการไปศึกษาโบราณ วัตถุและ ศิลปะวัตถุ ที่มีคุณค่าของชาติควรไปที่ไหน ไปศึกษาเนี่ยเราควรไปที่ไหนนะครับ ข้อใดคือเอกลักษณ์ของชาวพม่า รู้จักนะครับชาวพม่าเป็นยังไง เป็นคู่เป็นศัตรูเรามาตั้งแต่โบราณ นะครับ หรือชาวเวียดนามมีลักษณะการดำรงชีวิตคล้ายกับประเทศใดมากที่สุดนะครับนักเรียนเลือกมา ไทยไหมพม่าจีนกัมพูชาเลือกนะครับตาม Google Form นะครับ สอบออนไลน์นะครับ สามเหลี่ยมทองคำเป็น เขต รอยต่อของประเทศใดกับประเทศใด ทางภาคไหนครับ ภาคเหนือไหมหรือภาคอะไรนะครับ ประเทศที่ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ ประเทศอะไรครับ เลือกมานะครับให้นักเรียนเลือกมา ข้อใดเป็นลักษณะพื้นฐานของเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับ หรือประชาชนในประเทศลาวนับถือศาสนาใดเป็นส่วนใหญ่ เหมือนไทยไหม หรือประเทศใด หรือประเทศในข้อใดแตกต่างจากประเทศอื่นในด้านลักษณะภูมิประเทศนะครับประเทศไหนนะครับติมอร์เลสเตแยกออกจากประเทศใด รู้ไหมนะครับ ประเทศไหนครับ นักเรียน สืบค้นมานะครับในหนังสือเรียนเรามีนะครับข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการรวบรวมของ อาเซียนไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการรวมกลุ่มไม่รวบรวม นะครับรวมกลุ่มของอาเซียนมีอะไรไม่ใช่วัตถุประสงค์นะครับอาเซียนมี10ประเทศนะครับนักเรียนรู้แล้วหรือ17 AFTA เกี่ยวข้องกับอะไร นะครับตอบมา4ข้อ เป็นความรู้พิเศษนะครับ Google ลอง search ดูนะครับการรวมกลุ่มอาเซียนก่อให้เกิดผลดีกับประเทศได้มากที่สุดนะครับ หรือตอน2สมัยรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์มีกี่พระองค์ นักเรียนตอบมาเลยนะครับนี่ใน Google หรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำยุทธหัตถีกับใครคำว่ายุทธหัตถีก็คือการ ต่อสู้กันบนหัวช้างนะบนคอช้างนะครับกับใครนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ขอให้โชคดี ข้อแก้ไขเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับไม่ใช่5นะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับคุณครูสุพจน์ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ